โอเค
อันนี้มันนี่อย่างนอครับ
เออ
อ่าอันนี้ก็
ซอยนะครับก้อยซอยละเอียดครับ
อันนี้เขาว่าเนื้องัวน้อย
อืม เป็นเป็นเป็นเบื้องขาครับเบื้องขาเลยครับ
แม่นว่า เบิ่งคนเห็นกันนะครับ
ก้อยซอยละเอียดครับ
ข้าราชการเต็มขั้น เออ
อันนี้
ว่าเป็นตาเดินอย่างเงี้ยบ่ใหญ่นะครับพ่อน่ะ
ขอ ขอร้านเพิ่นเฮ็ดนี่ครับ
ซับกับว่าขาดอย่างเงี้ยบ่ใหญ่นี่ยังสิ
ได้ป่ะครับดิได้ป่ะครับ
เออ
ได้ไหมครับ
สมพรมันมีเมียเนาะ เย่อยู่โอ้สมพรเมียป่ากูเหรอ
น้ำบ่ค่อยแข็ง น้ำบ่ค่อยแข็งครับ
เอาเอาเอามาดิเอา ได้ไป
โอเคครับโอเค
โอเคเรามาเอาเอามาปรุงแบบนี้ครับ
ครับผม
บอกแต่มันกับพวกหลายคนนี้
มีผู้เขียดสอบ
ลูกเหยียดท้อง
แล้วเป็นยังครับ ผมรับได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับบัดนี้อันนี้
เลือดแม่เลือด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 
วิธีการนะครับเห็นเห็นแล้วมันฟักเนื้ออันสดๆนะครับเนื้องัวน้อย
เลือดเลือดก็เพียเลือดก็เพีย
เนื้อบ่เกินไอ้งัวบ่เกินสองปีมานะครับ
อืม
นี่
ก็วัน
บัดนี้ใส่หยังก่อนครับใส่อัน
ไอ้ชูรสครับไม่ใส่หลายครับเพราะว่าใส่หลาย
ไอ้ผง
ใส่หลายเปลืองหลาย
อัน ผงแซ่บดิผงแซ่บดิเอาใส่อีกบ่
เออใส่หลายเปลืองหลาย เปลืองหลายครับ
เป็นหลายเลยครับเอาเอาเอา เออ โอ้หลายอย่างกับเครื่องปรุงนะครับ
พริกแท้ครับ
มี หอมซอยนะครับมีเลือดอันนี้ขั้นพร้อมใส่ดีพร้อมอันนี้อันนี้ขวดบีนะครับ
เดี๋ยวนะ หันหันหนามากันครับ หันหนามากันครับอืม
บัดนี้อันนี้ใส่ใส่
ดีครับบ่
ใส่พริกป่นนะครับ
บ่ใส่หลายครับ
บ่ใส่หลายเลยคือใส่
อืม
ซ่อนใหญ่เถอะ
ใส่ ใส่หลาย
เอาเลยเอาเลยของหัวหน้าแต่ว่าผมเชื่อมัน
ใส่หลายเซี่ยวกินไม่ได้ครับเซี่ยวมาจากอะไรเนี่ยอันนี้บ่ใส่หลายครับ
บัดนี้ อันนี้ ข้าวคั่วอ
เอัออ๋อไม่ไม่ครับครับ
นนี้ของก็ขัวไม่ไหมมือเศร้ามือเศร้าเลย
อันนี้ครับ
อันนี้อีหยังนี่ เกียร์
เกียร์เกียร์เกียร์ครับเกียร์
จังหน่อย เกียร์ครับเกลือ อันสมุทรสาครบ่เอามาด้วยครับ
เออ เออ
กินเกลือสินเท่าบ้านเฮานี่ละเออ
เออ
อันนี้บีป่ะครับเพื่อเพีย
แน่นอนครับนี่เพียครับ
อันนี้ของแท้นะครับ
ของแท้ครับ
อันนี้ของแซ่บของขมของนัว บัดนี้
ร้านพ่อพ่อดาได้ครับทางออกไป บ้าน น้องยามา สายมือ
อันนี้ใส่เลือดนิดนึง
เลยไปผ่านมาประมาณ กิโลหนึ่งครับ สายมือ
ร้านนี้
แปนเป็นแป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 นเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผมแพนเห็นเบิ้งเนาะ
เออเยี่ยงเยี่ยงทั้งเขาของแกน
อืม
เยี่ยงทั้งเขาของแกน ด้านพ่อดาครับ จากกินของเขา
ร้านลาบ คิงดา ลาบก้อย วัวน้อยเจ่าฮ้อน ต้มเครื่องใน อ่อมเสดิร์ดเป็นยังเนาะอ่อมเสดิร์ดบัดนี้
นี่สุดแนวครับนี่สุดแนว
มีสแนวนะครับเอา
เส้นก็ได้
โอ้ อันคนเห็ดกะรอนะครับเนาะ
โอ้ยเมียเดียว
ราชการที่แปดครับเอาเลยเลยครับ ผู้ใด ขาดขาดของ
ของขาด
ของขาด เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งไอ้เบิ่งนี่ก็ได้
บึงลีลาครับ กันกวนครับ
เออ
เอามาซิครับข้างในมาซิมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอซิมเลยนะครับนี่
ซิมซิมซิมกัน
นี่แหละ
เออขอซิมหน่อยๆนะครับนี่
อืม
โอ้คนซิมคนแรกเป็นไงครับ
ขาด
รสชาติ
ทานไป
เอา
ผ่านผ่าน
แล้วผมอำลำ
ด้วยกัน
ผมอำลำ
จางเค็ม
อืมโอ้คือคือโอ้แซ่บนะครับคุณน่ะโอ้
พอไปครับพอไปครับ
พอแล้วครับพอแล้วโอ้แซ่บแซ่บ
โอ้ย
ขอใส่น้ำปลาอีกหน่อย
ผมว่าสิลาออกดีลาเสียงานครับ
ใส่น้ำปลาอีกหน่อยนะครับคุณน่ะเอาโอเคเลยครับเดี๋ยวผมสิอัดคลิปต่อไปให้เบิ้ง สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ ใส่จานมาเรียบร้อย
เพชรอีหยัง
แค่ได้นำร้อยสิบคนเลยครับ
สุดยอดเลยนะครับเห็นจังซี่แล้วผู้ใดมักก้อยมักของสดมัก เนื้อง้อน้อย
มันเป็นรูป
ผู้สาวน้อย
มึงต้องเลื่อนมาเป็น
จะเลือกอันไหม นะครับ
ขอจานจะชุดนะครับ
เออเนี่ย มึงเลื่อนเป็นวิดีโอไหม
เอาสิครับ อ่า
เนี่ย
ผมสิซิมให้เบิ่งเนาะ ซิมให้ซิมให้เบิ่งให้เบิ่งเนาะอืม
อ่าหัวหน้ารุดไป
เออผมเป็นยูทูบเบอร์ผู้ใหม่นะครับ
หัวหน้ารุดไป
อืม ซิมให้เบิ่งนะครับ
โอ้
ผมก็ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้า
คือตอนไงเดี๋ยวครับหัวหน้าครับ
มันประขาดครับ
นะ
แก้วจุงมาครับคือว่าแก้วจุงมา
ครับนี่เนี่ยพร้อมใส่โอ้รสชาติ
แก้วจุงมาครับ
แก้ว เอานี่น้ำบอก มาซิมซะก่อน อืม
เป็นไงครับ
มาปัดติโอ้
เกิดมา
มันลอยเอ็ดบ่เคยกิน ก้อยแซ่บปานนี้ครับ สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด
ล้านดา ด้านพญาดาบ้านบ้านน้องยามา
อืม
ครับหัวหน้าต่อยเป็นไงครับเดี๋ยวหัวหน้าต่อยหัวหน้าต่อยครับหัวหน้าต่อย
เดี๋ยว ผมอ้ำลำอยู่ ตามเขายังไง
อืม สุดยอดเลยครับ
เขาว่ายอมเล็บ
เออสุดยอด เอาร้อยเลือดเอาเดือดเอาเอาเลือดดีวะ
โอเควาง
ครับผมครับ